พระเจ้าจึงบอกความก้าวหน้าวัดที่ไหน วัดที่ความเร็วในการทิ้งอารมณ์ นะ โกรธขึ้นมาไม่พอใจขึ้นมาทิ้งได้เร็วไหม เคยโกรธไปชั่วโมงหนึ่งลดมาครึ่งชั่วโมงเหลือ10 นาที เหลือ5 นาทีเหลือนาทีหนึ่ง ใครเหลือกับพริบตาเดียวผู้เจ้าชมว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ นี่ บอกภิกษุทั้งหลายอารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกษุนั้นดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนอุเบกขายังคงเหลืออยู่นี้เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ นะ นั้นเราก็คอยฝึกทิ้งอารมณ์เรื่อยๆดีใจมาก็ต้องทิ้งเสียใจมาก็ต้องทิ้งแล้วอยู่อุเบกขาเข้าไว้รู้ลมหายใจเข้าไว้ เราจะเห็นการเกิดดับของอารมณ์ทันทีเลย
ต้องปฏิบัติมากขนาดไหนคะถึงจะมีความสามารถในการเห็นการเกิดดับได้คะท่านคะ
ปฏิบัติมากขนาดไหน อยู่ที่การสังเกตของคนเพราะจริงๆการเกิดดับมีอยู่ให้เห็นคาใจเราอยู่ตลอดเวลาเลย อันดับแรกเนี่ยผู้เจ้าบอกว่า จิตจะต้องปราศจากอกุศลก่อน อกุศลคือลายความคิดในทางกามพยาบาทเบียดเบียนถ้าปราศจากสามความคิดนี้แล้ว นะ เธอพร้อมแล้วที่จะตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ห้า และพร้อมแล้วที่จะเข้ามรรคผลนิพพานได้
ท่านอาจารย์คะถ้าสมมติว่าการปฏิบัติสมาธิเนี่ยก็ปฏิบัติจนรู้สึกมันนิ่ง นะคะ นิ่งอย่างเดียวมัน นั่นหมายความว่าไม่มีกามไม่มีพยาบาทเบียดเบียนแล้วหรือไม่ใช่มันเป็นแค่ความนิ่ง
ไม่อยากใช้คำว่านิ่งเพราะว่า คำว่านิ่งในภาษาไทยเนี่ยทำให้ คนเข้าใจเรื่องสมาธิผิดไปเยอะเลย หลายคนจึงบอกว่านั่งมา10 ปีแล้วไม่เห็นนิ่งเลย
ค่ะ
เพราะไอ้คำว่านิ่งนี่ในภาษาไทยมันคือการไม่ขยับเลยนิ่งต้องไม่ขยับ แต่จริงๆพุทธเจ้าบอกความตั้งใจมั่นใจที่ตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์อันเดียว ซึ่งมันขยับได้ ถ้าไม่ขยับในอกุศลเรียกปฐมฌานถ้าไม่ขยับไปในวิตกวิจารเรียกทุติยฌานไม่ขยับไปในปิติเรียกตติยฌานไม่ขยับไปในสุขเรียกจตุตฌาน ไม่ขยับไปในรูปสัญญาการหมายรู้ในรูปขึ้นอากาสานัญจายนะ เพราะนั้นมันไม่ใช่นิ่งเหมือนนิยามภาษาไทยคำว่านิ่ง
ค่ะ
นะ นั้นต้องเรียกว่าจิตเป็นสมาธิและสมาธิระดับไหน เพราะนั้นสมาธิแทบทุกระดับเลย ไม่มีนิ่ง
ค่ะ
7 ระดับ เห็นการเกิดดับขันธ์ทั้งห้าแสดงว่าไม่นิ่งเลย ทั้ง7ระดับ
อ๋อค่ะ
ที่ ไม่มีการเคลื่อนจริงๆก็คือเนวสัญญากับสัญญาเวทนิโรธ สองระดับสุดท้ายที่8ที่9ซึ่งบุคคลนั้นไม่สามารถเห็นการเกิดดับในนี้ได้ ต้องใช้การออกจากสมาธิแล้วเข้าไปใหม่ ถึงจะเห็นการเกิดดับได้ เพราะนั้นอาตมาก็เลยว่าคำว่านิ่งมันก็เป็นคำที่ทำให้คนเข้าใจผิดเยอะเหมือนกันนะ
ถ้าไม่ใช้คำว่านิ่งท่านบอกให้ใช้คำว่ามีสมาธิ
ตั้งใจมั่น
ตั้งใจมั่น
หรือใช้คำว่าสมาธิดีกว่า
ค่ะ
บอกมีสมาธิสมาธิแปลว่าอะไรอ๋อตั้งใจมั่นแล้วกันมั่นในอะไรมั่นในอารมณ์มันเดียว
ค่ะ
นะอย่างนี้
ก็ดิฉันขออนุญาตพูดถึงเผื่อให้คนที่อาจจะเพิ่งเริ่ม เป็นผู้ใหม่ นะคะว่า ก็คือให้รู้ลมหายใจ
อืม
ที่เรียกว่าเป็นวิธีการอานาปานสติ
อ่าฮะ
จะได้เป็นการทดสอบวิชาของพระพุทธเจ้า
อ่าฮะ
ที่ว่าจิตเนี่ยมีเกิดมีดับ
อืม
แล้วเราสามารถจะเห็นได้หากเรา ปฏิบัติสมาธิอยู่กับลมหายใจเมื่อ จิตไปคิดเรื่องใด ใช่ไหมคะนั่นเท่ากับเกิดการดับแล้วของจิตเดิมแล้วปรากฏจิตใหม่
อืม ใช่
นะคะแล้วก็วิธีการก็คือเมื่อรู้ลมหายใจอยู่แล้วเกิดจิตเหล่านี้
ใช่
ปรากฏขึ้นให้รีบทิ้งแล้วกลับมาเกาะ
อืม ใช่
อยู่ที่ลมหายใจดังเดิม
ใช่
ทำอย่างนี้อย่างเดียว
แค่นั้นเอง
มีเทคนิคอื่นที่พิเศษกว่านี้ไหมคะ
เนี่ยสุดยอดเทคนิคแล้ว
เหรอคะ
อ่าฮะ
แล้วถ้าจะ สมมุติว่าก้าวหน้า ให้สังเกตจากการที่ว่า
ความเร็ว
ความเร็วในการ
ทิ้งอารมณ์
ทิ้งอารมณ์นั้นๆ
นั้นเวลาโยมนั่งสมาธิเขาผู้เจ้าสั่งให้รู้ลมเนี่ย โยมนั่งสักพักไปนั่งเพลินกับความคิดหายไปแล้วนี่หลุดแล้วนี่เห็นนะ
ค่ะ
นี่ หลุดละเพลินละใช่ไหม เพราะนั้นผู้เจ้าให้ทิ้งอารมณ์เนี่ยคิดอดีตคิดอนาคตสุขทุกข์ต้องรีบทิ้งให้ไวต้องรู้ตัวไวว่าเฮ้ยฉันลืมลมแล้วนะ เนี่ย ใครรู้ตัวได้ไวล่ะ ใช่ไหมเพราะนั้นนั่งแรกๆเนี่ยหายไปยาวเป็น10 นาทีเป็นครึ่งชั่วโมงเนี่ย พอนั่งไปนานเข้าหลายปีเข้าก็เริ่มดึงกลับมาได้เร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้เร็วขึ้นเร็วขึ้น เนี่ยพัฒนาการนานเป็นปีๆนั่นแหละ